สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ นี่นะครับก็มาดูนะครับว่า พี่บัดดี้ดัมมี่ทนายนะครับ ก็จะ ลำ
ดัมมี่บัดดี้ทนายครับ
แก้บนนะครับ
บัดดี้
จะลำแก้บนนะครับ หลังจากที่ได้ 1,000 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ดัมมี่
ชื่อช่องนะครับ ดัมมี่บัดดี้ทนายนะครับ ก็หลังจากที่ได้ช่องเรียบร้อยแล้วก็จะมาลำแก้บนกันนะครับ
แก้บนแก้บนบอกพี่ดัมมี่
ลำแก้บนครับ
ซับตะไคร้ฮอดหมื่นบ่ค่ะ
ยังครับ วันนั้นพูดกับทนายว่าถ้าได้1,500ทนายจะลำด้วย แต่ได้ประมาณ1,300 ถ้าไม่50,000เนี่ยไม่กลับ
เท่าไหร่ฮะ
38,000
โอ้อยู่อีกนานๆหน่อยอาทิตย์หนึ่ง พี่ดำนะครับพี่ดำจะรำนะครับตามสัญญา 1,500 ซับนะครับ
ตามสัญญานะคะ FC ตามสัญญา
นี่นะครับ ตามสัญญานะครับ หลังจากที่ ได้ยอด sub ตามกำหนดแล้วก็พี่ดัมมี่บัดดี้ทนายนะครับ ชื่อช่องนะครับ ดัมมี่บัดดี้ทนายนะครับ จะมาลำแก้บนนะครับ
น้องเบล พี่สุวรรณ ช่องอะไรดัมมี่บัดดี้ทนายครับ
ก็สายใยนะครับ
ดอนไม่เห็นอากาศ
ก็สายใย
น้องเบลพิมพ์มาให้หน่อยช่องอะไร
สวัสดีครับลุงวางครับสวัสดีครับก็โออิชินะครับ ใครมา ลุงวาง ที่ไหนเนาะ
อ๋อ
นี่ก็ลุงวางก็ไม่รู้ ก็โออิชินะครับวันนี้อากาศดีนะครับ อากาศดี
นี่นะครับก็ตอนนี้นะครับคุณดัมมี่บัดดี้ทนายก็ยัง มากล่าวสักการะและ ขอ เรียกว่ามา บอกกล่าวนะครับในการแก้บนในครั้งนี้นะครับ
คนเรามันก็มีสูงมีต่ำ ให้คุณขายาวซะเดี๋ยวลุงจะขาสั้น
ผมอยากเห็นผมลำต้อง50,000 sub อ่ะ
50,000 sub ใช่ไหมพี่
แล้วก็สายใยสวัสดีครับลุงวาง
พี่ธนาเด้อ
พี่ธนันต้องบนนะ
บน50,000 sub เนี่ยลำแน่นอน
พี่ธนันได้50,000 sub เพลงกำลังมานะคะ
ช่องดัมมี่นะครับน้องเบล
เด็ดคลิปนี้
ตามสัญญา
ก็คิดพิจารณา ก็
เฮ้ย
แบตหมด
คือว่าจังซั่น แบตหมดแม่
ใจไม่สะดวก
เดี๋ยวรอแบตมาก่อนนะ
นี่นะครับก็แบตหมดนะครับแบตหมดนะครับแล้วก็ทำให้ ฮากันทั้ง เวทีเลยนะครับ
ไม่เจอกันนานมากเลย กี่เดือนป่ะนะ
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่า
เกือบ3แหละนะ อ้าวมีเครื่องสำรองนะคะ มีเครื่องสำรอง
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย โยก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  ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาโนละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดาหารโนละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
จำปาทนไม่ได้ครับได้ยินเสียงเพลงแล้วต้องเข้าครับต้องเข้า
เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำโนละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขโนละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นติง รวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
เก่งจังเลยอ่ะ เก่งกว่าแม่เหรอ
นี่นะครับ
เอาแล้วแต่อีกรอบนึงไงอีกรอบนึงไง อีกรอบมันจะได้คล่องๆจะได้หมื่นหมื่น